สวัสดีจ้าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำประวัติเข้าออกของสมาชิกกัน อย่างที่เห็นแบบนี้เมื่อสมาชิกเข้าก็จะมีการแจ้งเตือน เมื่อสมาชิกออกก็จะมีการแจ้งเตือนแบบนี้ โดยใช้บอทเข้า วิธีการเชิญบอทเข้าเซิร์ฟเวอร์นั้นก็ง่ายมากเลยแค่เราไปที่เว็บไซต์ carl.gg หลังจากนั้นก็กดปุ่มนี้ เราก็สามารถเชิญบอทเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้เลย ส่วนวิธีการทำนั้นเรามาดูกันเลย เริ่มต้นให้สร้างห้องสำหรับที่จะให้บอทรายงานขึ้นมาหนึ่งห้อง ตั้งชื่อห้องว่าอะไรก็ได้ หลังจากได้ห้องแล้วให้ไปที่เว็บ carl.gg กดล็อกอินหนึ่งครั้ง กดไปที่เซิร์ฟเวอร์ของเรา ไปที่เมนู Logging ไปที่เมนู Join Roblox Channel กดเลือกห้องที่เราต้องการ เลื่อนลงไปด้านล่าง ไปที่เมนู Member Join and Leaving กดติ๊กทั้งคู่เลย กด Confirm เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาทดสอบกันเลย หลังจากที่มีสมาชิกเข้ามาก็จะขึ้นเตือนแบบนี้เลย แล้วก็ขึ้นเตือนว่า บัญชีนี้สร้างมานานแล้วหรือยัง เรามาดูตัวอย่างตอนสมาชิกออกกัน หลังจากสมาชิกออกก็จะมีข้อความเตือนแบบนี้พร้อมกับบอกว่าสมาชิกคนนี้เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเรา นานแค่ไหนนั่นเอง ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หวังว่าจะถูกใจท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ